ไม่ใช่อะไรนะผมผมคิดว่าน่าจะเป็นไม่แน่อาจจะเป็นอาการของวัคซีนก็ได้นะถ้าไม่ดีดวันนี้ผมพูดติดๆขัดๆค่อนข้างเยอะนะผมถ้าถ้ามันพูดแล้วก็ขัดหูก็ต้อง กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผม
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนี่ยผม Jossyรีวิว ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมผมจะมาพูดเกี่ยวกับการ เอาใหม่ <laughs>
Few moments later.
วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวไฟเซอร์นะครับผมอ่าไฟเซอร์รีวิวยังไงนั่นก็คือรีวิวนะครับว่าการฉีดเป็นยังไง หรือว่าทุกๆสิ่งทุกอย่าง everything จริงกับเบลผมจะมาพูดสรุปในคลิปนี้ครับผมว่าในเรื่องของไฟเซอร์นะผมไฟเซอร์เนี่ยก็เป็นวัคซีนที่อ่าของอเมริกานะครับผมที่จะฉีดให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนวัยรุ่นทุกคนนะครับผมในการ อ่าฉีดป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมก็ ถามว่าผมรู้สึกยังไงก่อนไปฉีดนะครับผมผมคิดว่ามันก็คือ ผมพยายามคิดว่ามันเป็นยาชนิดหนึ่งนะเหมือนเหมือนตอนที่เราไปฉีดไอ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับตอนประถมตอนนั้น ก็รู้สึกว่ามันเจ็บแต่ว่าคิดว่าเอ๊ะมันก็คงจะไม่ต่างกันหรอกมั้งก็ แรกๆก็ นะผมตื่นเต้นอ่ะยอมรับว่าตื่นเต้นเพราะว่ามันก็เป็นยาที่ เอ่อไม่เคยมีใครฉีดมาก่อนนะก็เนี่ยเพิ่งจะฉีดกันพร้อมกันเมื่อไม่นานนี้เองนะผมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนผมเองหรือว่าโรงเรียนแบบทั่วประเทศเลยนะผมก็เข้าไปร่วมกันฉีดไฟเซอร์นะครับผมเข็มหนึ่งแล้วก็เข็มสองซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะปีสองห้าหกสี่นะผมผมได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ สองเข็มกับเพื่อนๆครบแล้วครับผมปรบมือ สำหรับโรงเรียนผมนะโรงเรียนอื่นก็ไม่แน่ใจเขาก็น่าจะฉีดกันหมดแล้วแหละโรงเรียนผมนี่แหละก็น่าจะหลังสุดแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ได้ฉีดเรียบร้อยแล้ว เยี่ยมไปเลยครับผมก็จากนี้ก็รู้สึกว่าอืมปลอดภัยขึ้นนิดนึงแต่แน่นอนนะผมว่าเราก็จะสวมแมสแล้วก็ระวังตัวเองกันต่อไปนะเพื่อคนที่คุณรัก <laughs> ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะผมนี่ก็ต่อไปเลยนะผม เป็นตอนฉีดวัคซีนบ้างดีกว่าอ่าแน่นอนว่าผมไม่ได้ไปถ่ายคลิปนะเพราะว่าเหตุการณ์จริงมันค่อนข้างวุ่นวายเนาะแล้วก็ไมค์ผมไม่มีอ่ะแล้วก็ตอนที่ เหมือนว่าไมค์ผมไอ้ผมจะมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงวิดีโอนิดหน่อยนะผมก็เลยไม่ได้เอาไปถ่ายด้วยนะในวันนี้หรือว่าการฉีดครั้งที่ผ่านมานะผมก็ ไอ เริ่มมาที่การฉีดเข็มแรกเลยดีกว่าฉีดเข็มฉีดเข็มแรกเนี่ยผมฉีดวันที่ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะปีสองพันหกสิบสี่ที่ผ่านมานี่เองก็ ห่างจากวันนี้เนี่ยวันที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ก็คือวันที่สิบเอ็ดเลยนะผมเนี่ยผมฉีดข้างซ้ายนะเพราะว่าผมถนัดข้างขวานะผม ก็ฉีดห่างกันยี่สิบสองวันครับผมถามว่า อาอาการหลังจากฉีดเข็มแรกเป็นยังไงบ้างนะผมก็ เข็มแรกเอาตรงๆนะ ตอนที่ฉีดไม่รู้สึกอะไรเลยครับผม ถามว่าไม่รู้สึกอะไรเลยคือมันก็รู้สึกบ้างตอนฉีดก็คือปื๊ดแล้วก็ปึ๊บ หายครับผม จากนั้นก็ไปนั่งดูในเต็นท์ดูอาการนะผมก็ ไม่มีอะไรอาการอะไรเกิดขึ้นนะผมสำหรับผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ เฮ้ยมันก็ไม่เป็นไรนี่หว่าแต่ว่าพอกลับบ้านมาเท่านั้นแหละครับผมเข็มแรกนะ นอนอยู่บนเตียงครับผมวันหนึ่งเต็มๆครับผมหลับคลุบแล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามลำตัวนิดหน่อยนะผมไม่ก็ไม่ไม่นิดหน่อยแล้วก็เยอะอยู่แหละเออแต่ว่าไม่มีอาการอื่นนะครับไข้ไม่มีตัวร้อนไม่มี อ่าผื่นคันอะไรไม่มีนะผมลมพงลมพิษไม่มีครับผมมีแค่ ปวดไหล่นะโอ้ย <laughs> อย่าไม่น่าตบเลยแต่มันปวดปวดอยู่เออนั่นแหละครับผมก็ปวดไหล่แค่นั้นเองนะผมแล้วก็ง่วงนอนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะผมเข็มแรกวันที่สองหลังจากฉีดเข็มแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าอืมมันก็ดีขึ้นหลังจากที่เหมือนได้นอนพักผ่อนไปหลายชั่วโมงเนาะแล้วก็กินข้าวกินยาเรียบร้อยนะผม ก็ต้อง บอกเลยนะว่าเข็มแรกเป็นอะไรที่ เอ่อ ตื่นเต้นมากนะผม แล้วก็หลังจากนั้น ดูอาการไปเรื่อยๆครับผมประมาณหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันจนครบเจ็ดวันครับผมไม่มีอาการอื่นนอกจากนั่นแหละที่ผมบอกไปก็คือปวดไหล่แล้วก็ปวดเมื่อยตาม ตามตัวหนึ่งวันนะผมวันแรกเท่านั้นเองที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับผมสำหรับผมนะสำหรับผมผมของคนอื่นถ้าเพื่อนๆมีอาการอะไรนะผมที่ตอนฉีดไฟเซอร์หรือว่าวัคซีนอื่นๆก็ได้ ฉีดปุ๊บแล้วมารีวิวให้ผมฟังแล้วก็เพื่อนๆในคอมเมนต์ฟังกันได้นะครับผมอ่าโอเคต่อไปเข็มสองเลยดีกว่าอืมเข็มสองวันนี้นะผมใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะผมผมก็เอ่อได้ไปฉีดนะตอนประมาณ เขานัดอ่ะเขานัดผมตอนเก้าโมงเนาะแล้วก็ทีเนี้ยผมก็เลยไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลยนะผมก็ไป รอหน้าบ้านเพื่อนนะผมก็นัดกับเพื่อนว่าเฮ้ยไปฉีดพร้อมกันไปเข้าโรงเรียนเอ้ยไม่ใช่ ไปเข้าไปที่ฉีดวัคซีนเนี่ยพร้อมกันนะผมอ่าไปรับบัตรคิวด้วยกันนะผมก็ ผมกับเพื่อนเนี่ยรับบัตรคิวประมาณสี่ร้อยกว่านะผมได้สี่ร้อยสามสิบเก้าอ่ะเออสี่ร้อยสามสิบเก้า เพราะว่าเขาแบ่งเป็นมเป็นมเนาะสำหรับโรงเรียนผมก็มหกก็จะฉีดก่อนนะผมมหกก็มีสองร้อยกว่าคนนะผมส่วนมห้าก็ประมาณสองร้อยกว่าคนเหมือนกันนะผม นั่นแหละครับผมก็ไปรับบัตรคิวบัตรคิวจากนั้นก็ไปนั่งรอนะครับผมก็หลายชั่วโมงอยู่แหละเออมันก็มันก็มันก็นานอะนะเพราะว่าคนมันเยอะนะครับผม ซึ่งวันนี้มันจะนานกว่าเข็มแรกอย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะมีคนที่ไปฉีดซีโนแวคด้วยเนาะเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาฉีดไฟเซอร์แค่โรงเรียนผมโรงเรียนเดียวนะผมก็จะมีโรงเรียนอื่นด้วยนะครับแล้วก็มีแบบบุคคลทั่วไปด้วยนะเพราะว่ารอบที่แล้วตอนที่ฉีดไฟเซอร์เข็มหนึ่งเนี่ยเขาก็มาแค่แค่คนฉีดไฟเซอร์นั่นก็คือโรงเรียนผมเองนะผมอ่าจากนั้นมาอาการหลังจากฉีดเข็มสองเอ้ยเอาความรู้สึกก่อนดีกว่าความรู้สึกตอนฉีดจะฉีดเข็มสองรู้สึกปกติครับผมเพราะว่าเรารู้ว่าเฮ้ยเข็มแรกมัน ประมาณนี้อ่าเอาอยู่เอาอยู่นะผมเพราะว่า จริงๆก่อนฉีดวัคซีน อ่าผมก็ค่อนข้างเตรียมตัวมาดีนิดนึงนะผมนั่นก็คือการออกกำลังกายการดูแลตัวเองนะผมพักผ่อนให้เพียงพอนะผมแล้วก็ทำจิตใจให้แบบว่าไม่เครียดนะครับผมไม่เครียดไม่เครียดเยอะเกินเพราะว่าถ้าเครียดเยอะเกินมันน่าจะแบบนะ หัวใจความดันโอ้วุ่นวายนะผมไม่ต้องคิดมากนะผมทำใจให้สบายนะผมตอนฉีดวัคซีนไม่ว่าจะวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกันนะก็ เรามาดูอาการหลังจากฉีดเข็มสองเลยดีกว่าอ่ะไม่อยากไปคุยออกทะเลเยอะละ อาการหลังจากฉีดเข็มสองก็คือ ตอนนี้นะผมผมฉีดตอน สิบเอ็ดโมงสิบนาทีเนาะนี่เดี๋ยวผมเอาใบให้ดูเลย อ่านี่ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะผมได้ฉีดจากนั้นก็นั่งพักดูอาการถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะผม ก็ วันนี้เนี่ยตอนที่ฉีดความรู้สึกแรกคือเจ็บเลยครับผมจากที่เข็มแรกพี่ผมบอกบอกไปคือไม่เจ็บนะแต่เข็มแรกเอ๊ะแต่เข็มสองนะคือฉีดปุ๊บมันแบบโอ้โหมันมันเหมือนจะสะดุ้งนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนมันพี่เขาเขาจะปักแรงมากเลยนะวันนี้ก็คือ มันเป็นคนละคนกันแหละอยู่แล้วตั้งแต่ฉีดเข็มแรกกับเข็มสองมันมันคนละคนกันนะผมเข็มแรกรู้สึกว่าหมอเขาเบามือมากเลยนะแบบปื๊ดจบ ลุกไปเตียงพยาบาลเลยค่ะเอ้ยลุกไปเตียงดูอาการเลยค่ะ ผมที่ ฉีดนี่กูฉีดแล้วเหรอ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ยังเจ็บกว่าเลยคุณผู้ชมอ่านี่ผมพูดจริงๆนะเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกของผมจริงๆนะผมแต่วันนี้เข็มสองฉีดหรือปุ๊บคือแบบโอ้โห เจ็บครับแต่เก๊กอยู่ <laughs> เจ็บครับแต่เก๊กอยู่นะผมก็นั่นแหละครับปึ๊บนี่ครับผมฉีดประมาณตรงนี้เนี่ยตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะครับจากนั้นก็เออมันก็เจ็บแล้วก็เหมือนเลือดออกด้วยผมเลือดออกนิดนึงนะผมเขาก็สำลีกุดไว้ให้รออ่ะเชิญเรียบร้อยผมเชิญไปเต็นท์ดูอาการได้เลยอ่าโอเคผมก็เดินไปเต็นท์ดูอาการกับเพื่อนๆนะไปนั่งรอกันเออไปนั่งโม้กันแป๊บหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะผมก็บันเทิงสนุกสนานกันไป ก็นะผม อาการหลังจากนั้น ผม รู้สึกว่ามันจะเบากว่าเข็มแรกเข็มแรกคือพอฉีดปุ๊บทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงมันมันเริ่มมีอาการปวดไหล่เลยนะผมแล้วก็ค่อนข้างเริ่มง่วงเริ่มง่วงนอนเนาะแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็คือสลบไปเลยนะผม แต่วันนี้เข็มสอง อาการมันเบากว่าเข็มแรกครับผมสำหรับผมนะเพราะว่า ถ้าเป็นเข็มแรกเนี่ยผมกลับมาปุ๊บผมจะหลับเลยผมง่วงนอนมากแบบไม่ไหวแล้วอะกลับมาถึงผมทิ้งตัวลงที่นอนเลย แต่เข็มสองผมมีแค่อาการเดียวนะผมก็คือ ปวดไหล่นะผมโอ๊ย ตีอีกแล้วเผลอตีอีกแล้วเจ็บแล้วกัน จริงๆมันมันก็ตึงๆนะผมไม่ไม่ได้เจ็บมากหรอกแต่มัน มันเหมือนขยับได้ไม่เต็มที่ครับผมเมื่อกี้ผมลองนอนตะแคงดูโอ้โหไม่ได้ครับผมผมต้องนอนหงายแล้วก็ตะแคงขวาเท่านั้นตะแคงซ้ายนี่คือแบบรู้เรื่องครับผม <laughs> เจ็บแบบอุ้ยเต็มกระดูกเลยนะผม